คนบันเทิงอาลัยสิ้นครูเพลงคนดัง มนัส ปิติสาร ศิลปินแห่งชาติ เสียชีวิตแล้วอย่างสงบ สิริอายุ 98 ปี 20 ธันวาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ครูมนัส ปิติสาร ศิลปินแห่งชาติ จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา 4:16 นาทีของวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2568 ณ โรงพยาบาลสินแพทย์ศรีนครินทร์ หลังเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะเมื่อคืนวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา และได้จากไปอย่างสงบ สิริอายุรวม 98 ปี 5 เดือน ครูมนัส ปิติสาร เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ประจำปี พ.ศ. 2555 ท่านถือเป็นปรมาจารย์ด้านดนตรี และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในผลงานเพลงประกอบละครโทรทัศน์ไทย และยังเป็นเจ้าของบทเพลงอมตะที่ยังคงตราตรึงมาจนถึงปัจจุบัน ฝากผลงานเพลง ผลงานทางดนตรีเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบละครและภาพยนตร์ จนได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงละคร มีผลงานการแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่น เสน่หา แต่งเมื่อปี พ.ศ. 2507 ขับร้องโดยสุเทพ วงศ์คำแหง เหมือนคนละฟากฟ้า แต่งเมื่อปี พ.ศ. 2503 คำร้องโดย จงรัก จันคนา ขับร้องโดยธานินทร์ อินทรเทพ เมื่อ พ.ศ. 2506 เป็นต้น และยังได้ประพันธ์เพลงประกอบโทรทัศน์ที่สร้างชื่อเสียงเอาไว้กว่าร้อยเรื่อง เช่น พิภพมัจจุราช กระสือ หุ่นไล่กา อมฤตาลัย ปอบผีฟ้า แม่นาคพระโขนง สิงหไกรภพ สี่ยอดกุมาร ห้องหุ่น ดาวพระศุกร์ ซ่อนกลิ่น ละอองดาว เจ็ดสุริยัน จุดเจ็บในดวงใจ ขวานฟ้าหน้าดำ ช้างเพื่อนแก้ว เป็นต้น ส่วนผลงานเพลงเหมือนคนละฟากฟ้า ขับร้องโดยธานินทร์ อินทรเทพ ได้รับรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำครั้งที่ 1 จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประเภทนักร้องชายชนะเลิศเพลงไทยสากล ประเภทก ประจำปี พ.ศ. 2507